วันนี้พามาช้อปปิ้งอาหารเจนะคะ ที่เซ็นทรัลพระรามสาม มีหลากหลายมากเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปชิมกันซื้อไปแล้วเหมือนกัน ไปชิมกันเลยค่ะ ตอนนี้พามาเดินชมสินค้าของกินเจ เจนะคะ เจทั้งนั้นเลยค่ะ มาชิมกันได้
ไอโฟนสิบสี่
มีหลากหลายจะนั่งทานที่นี่ก็ได้ เจ๊เองกระเพาะปลาตลาดถูก
ซื้อแล้วพอแค่พอทานได้ร้าน
เป็นเจค่ะ
มีบนกับวุ้นเส้นอย่างละหนึ่ง
อาหารเจ อาหารเจค่ะ หลากหลายมากเลย
ของพี่เป็น เจ็ดนะคะ
มาเลย โอเค นี่เป็นกับข้าว นี่เป็นขนม ขนมบ้าบิ่น ได้ได้อยู่ แถวนี้ก็จะเป็นอะไรเนี่ย อืม น่ากินมากค่ะ กะหรี่ปั๊บ ผลไม้รากไม้ก็มี เยอะแยะไปหมดเลยค่ะ นี่ขนม นี่ประมาณพวกน้ำพริกต่างๆ อ๋อ นี่เป็นเห็ดใช่ไหมคะเนี่ย อืม เห็ดสวรรค์ โอ้ นี่บ้าบินอะ เป็นบ้าบินที่แปลกตามากเลยค่ะ น่ากินมาก นี่จินนี่เจ
รวมได้
น่ากินไปหมดเลย <laughs> น่ากินไปหมดเลย
หมดเลยนะคะ
อ๋อ นี่ขนมจีนน้ำยา
รวมได้นะคะคุณลูกค้าสองอย่างหนึ่งร้อยบาทนะคะทงละหกสิบนะคะ
อืม
รวมได้ทุกอย่างค่ะ
ขนมจีนน้ำยา อันนี้เป็นเต้า
อันนี้เป็นพะโล้ค่ะ
พะโล้เต้าหู้
เต้าหู้ต่อไฟก็มีเห็ดหอมด้วยค่ะ
อ๋อ น่ากินมากเลย
ถุงละหกสิบสองถุงหนึ่งร้อยนะคะรวมได้ทุกอย่างค่ะ
อืม สองถุงหนึ่งร้อย ตรงนี้เป็นข้าวซอยเจค่ะ ข้าวซอยเจ น่ากินทีเดียว เข้าคิวกันเยอะเลย
เหลือเนี่ย
หลากหลายเลยตรงนี้ ต้มยำแห้ง ฟองเต้าหู้ ขอส่องหน่อย ส่องหน่อย ขอส่องหน่อย โอ้ อันนี้บรรดาของทอด อา ตรงนี้ก็น่าทานนะคะ <laughs> สามพี่น้องขนมไทย ค่ะ น่าทาน นี่ผลไม้ <laughs> นี่บ๊ะจ่าง บ๊ะจ่างสูตรโบราณนะคะ อันนี้ อืม นี่เต้าหู้ โอ้ยเหมือนไก่ย่างเลยอ่ะ <laughs> ค่ะ <laughs> หน้าตาดี แวะมากันได้เลยนะคะที่นี่ นี่อะไรเนี่ย ขิงดอง
จ้าสวัสดีครับผม
อ๋อ น้ำเต้าหู้ข้นคักคัก ขิงดองด้วย เออ ขิงดองหน้าตาดีเก็บได้นานไหมคะ
สองสามเดือนในตู้เย็นเลยครับผม
เหรอคะ ถุงเท่าไหร่เอ่ย
ร้อยหกสิบบาทจ้า
ร้อยหกสิบ จ่ายเป็นแบบไหนคะ
คนละครึ่งได้ครับผม
คนละครึ่งก็ได้ เฉาก๊วย ดุจชยา อ่ะ สนใจขิงดองนี่แหละ ขิงหวานไหมคะ
ไม่มากครับผมมันสามรสครับเปรี้ยวหวานเค็มกำลังดีครับผม
อืม อ๋อ ไม่ค่อยชอบหวานอะ ลองดูหน่อยเนาะ
วันนี้เริ่มแล้วค่ะเทศกาลกินเจนะคะ เมื่อวานล้างท้องกันมาแล้ว วันนี้ก็ไปเลือกซื้อเลือกหาอาหารอร่อยอร่อยวันนี้พาไปเซ็นทรัลพระรามสามได้อะไรมาบ้าง วันนี้ได้กะหล่ำปลีนะคะ ต้ม เต้าหู้ แล้วก็มีผัดขิง เต้าหู้ผัดขิงนะคะ แล้วก็มีขิงดองด้วย อันนี้ติดตู้เย็นเอาไว้ กินกับโน่นนี่นั่นได้ กินกับเต้าหู้ก็อร่อยนะคะ มีเต้าหู้อ่อน แล้วก็ เนี่ยกับขิงดอง อร่อย อร่อย อร่อยทีเดียวค่ะ ยังไงก็ตามนะคะ เทศกาลกินเจนั้นมีวัตถุประสงค์หลัก ไม่ใช่แค่กินเจเพื่อให้สุขภาพดีเท่านั้น แต่ว่ามันหมายถึงการชำระทั้งร่างกายแล้วก็จิตใจด้วย จิตใจเป็นเรื่องสำคัญ เพราะจิตใจเป็นตัวผลักดันทุกคำพูดแล้วก็การกระทำ การงดเว้นเรื่องของ การเบียดเบียนผู้อื่น เป็นสิ่งที่ถือว่า เป็นหลักปฏิบัติอย่างต่อเนื่องกันมายาวนานสำหรับเทศกาลกินเจนะคะ ไม่ทำให้ใครเขาเดือดร้อนลำบากเพราะเราไม่ว่าจะเป็นทางกายทางวาจาหรือทางใจก็ตาม อันนี้เป็นวัตถุประสงค์หลัก หรือจะกินหรือไม่กินก็ได้นะคะ แล้วแต่สะดวกก็เช่นกัน เขามีให้กินก็กิน เขาไม่มีให้กินก็กินอย่างที่มีเท่านี้ที่มีนะคะ กินตามมีตามได้ แล้วก็ดูแลกายและใจ เพื่อให้เกิดประโยชน์ที่เราได้เกิดมามีอัตภาพนี้ไว้ใช้งาน เพื่อที่จะไปให้ถึงจุดมุ่งหมายของความเป็นมนุษย์ขั้นสูงสุด นั่นก็คือการพัฒนาใจนั่นเองนะคะ วันนี้แบ่งปันกันเท่านี้แล้วติดตามกันใหม่ที่นี่เหมือนเดิมค่ะ ช่องนี้ไจตนย์อย่าลืมให้กำลังใจกันด้วยนะคะ กดไลค์กดแชร์กดสมัครกดติดตามกด subscribe วันนี้สวัสดีค่ะ